สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องเบญจาค่ะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ชาแนลนะคะ ที่อุบลราชธานีนะคะ คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ น้องเบนก็หารถสวยๆ มารีวิว หรือว่ามาฝากคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถที่แบบประหยัดน้ำมันนะ save ค่างวดเนาะ เพราะว่าค่างวดในการผ่อนเนี่ยเริ่มต้นผ่อนถูกๆนะคะ และที่สำคัญเนี่ยประหยัดน้ำมันด้วย เหมาะกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ทุกคน นอกเหนือจากคำว่าประหยัดน้ำมันราคาถูกนะคะ แต่ว่าต้องเน้นด้วยคุณภาพนะคะ มาค่ะกับอีกหนึ่งคลิปที่น้องเบนตั้งใจที่จะนำเสนอหรือว่ารีวิวมากๆเลยนะคะ เพราะว่ารถกลุ่มนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแบรนด์เจ้าตลาดซื้อง่ายขายคล่องนะคะ ซื้อไปได้สักปี สอง ปีอยากจะขายเปลี่ยนมืออย่างเงี้ยก็ยังมีราคานะคะ มากับ Toyota Yaris ค่ะทุกคนค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบสี่ หนึ่งจุดสอง J นะคะทุกคนเป็นตัว J เนาะอย่างที่บอกนะคะ แต่ว่าคันนี้นี่ออปชั่นมีมาให้ครบแล้วนะคะ ข้างหน้าเนี่ยไฟสวยมากๆเลย และที่สำคัญมีไฟตัดเบาะคู่หน้ามาให้ด้วยนะคะ สีเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นสีส้ม หรือถ้าหลายๆคนที่เขาเล่นรถกันเขาก็จะเรียกว่า อ๋อ หน้านี้มันคือหน้าปลาหมอ เฮ้ย ไม่ใช่ หน้าปลาดุก <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่ หน้าหนวดนะคะทุกคน หน้าหนวดนะคะ เขาเรียกว่าเป็นรุ่นหน้าหนวดเนาะ ปี สิบห้า นะคะ เรามาดูว่าคันนี้นี่ นอกเหนือจากออปชันเดิมเนี่ย มีอะไรเพิ่มเติมมาให้บ้างนะคะ มา <coughs> สีเดิมจากโรงงานนะคะ สภาพริ้วรอยก็ไม่มีนะคะ อาจจะมีขนหมาขนแมวเล็กๆน้อยๆตามสภาพรถมือสองนะคะ แต่ว่าที่นี้แต่ว่าที่นี่เนี่ยเราเน้นความเดิมไปให้ลูกค้านะคะ รถสวยเดิม สวยและมีคุณภาพมากกว่าเนาะ มาดูค่ะ ขอบยางของเขานะคะ คันนี้ขอบอยู่ที่ สิบห้า นะคะทุกคน ขอบยางอยู่ที่ สิบห้า นะ สภาพของแม็กเนี่ยก็สวยงามนะคะทุกคน ยางปี สองพันสิบเก้า ใช้ได้อีกยาวๆนานๆนะคะ มาเรื่อยๆเลยนะคะ ก็ครบเรียบร้อยแล้ว นี่ ที่รองมือจับมีมาให้นะคะ คิ้วกันสาดมีมาให้ค่ะทุกคน ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มอะไรทั้งนั้น และนี่เลยนะคะ ด้านหลังของเขาค่ะทุกคน แฮชแบ็กยอดนิยมนะคะ ยุคไหนยุคไหนก็ยังอยู่ในใจคนไทยนะคะ นี่เปิดขึ้นมาค่ะทุกคน ด้านหลังเนี่ยกว้างขวางนะคะ มาดูน็อตเดิมๆนะคะทุกคน รถไม่ชนไม่คว่ำไม่เฉี่ยว ไม่อะไรมาทั้งนั้นนะคะ สภาพเดิมๆนะคันนี้ น้องเบนเชียร์นะ ถ้าใครที่จะแบบว่าหา Toyota Yaris น้องเบนที่อยากได้ Yaris fix สเปคมาเลย อยากได้ Yaris สภาพดีๆ ราคาจับต้องได้ คันนี้เลยนะคะ สีสันจี๊ดจ๊าดนะคะ สีสันที่เรียกว่าจอดตลาดครั้งหนึ่งคนก็สะดุดตาเนาะ เพราะว่าของเขามาพร้อมกับสีส้มสวยๆแบบนี้นะคะ ล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงเช็คมาให้เรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างนั้นพร้อมใช้งานมีมาให้คุณอยู่แล้วนะคะ ตรงไหนไม่ดีเดี๋ยวขาดเหลือยังไงเช็คเพิ่มเติมให้เลยนะคะ กว้างนะทุกคนนี่นะคะ กว้าง หรือน้องเบนจะเข้าไปนั่งตรงนี้ก็ได้เลยนะคะ เดินทางไกลเนี่ยร้อยสองร้อยกิโลเมตรได้เลยนะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันด้วย ใส่ของได้เยอะด้วย บางคนอาจจะแบบเอ้ยหารถไว้ใช้ช่วงสงกรานต์กลับบ้าน ไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่นะคะ คันนี้ซื้อของใส่จุๆแบบนี้ได้เยอะๆเลย ชึบนี่เห็นแล้วใช่ไหม นี่นะคะ จากสเปคเดิมเนี่ยไม่มีนะคะ กล้องมองหลังนะ ไม่มีจอนะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเราติด แต่ว่าคันนี้เนี่ยมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่กล้องมองหลังของเขานะคะ คนที่แบบขับรถไม่ยังขับมือใหม่หัดขับ เอาพูดง่ายๆมือใหม่หัดขับค่ะน้องเบนพี่ยังแบบว่าอุ้ยยังกะระยะตัวรถไม่ถูกระยะหน้าระยะหลัง คันนี้ค่ะมีกล้องมองหลังมาให้ เป็นความออปชั่นเสริมเขาเรียกว่าเป็นความปลอดภัยที่มีมาให้เพิ่มนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ ห้องฝั่งคน ห้องโดยสารเนาะเขาเรียกว่าห้องโดยสารกันดีกว่า นี่ด้านในค่ะทุกคน มาพร้อมกับเบาะผ้าค่ะ สีของด้ายนั่นเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย นั่นคือสีส้มค่ะ สวยมากสภาพดีค่ะทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเจ้าของเดิมนั้นซื้อรถไปจอดซะส่วนมาก ซื้อรถไปจอดนะ คันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าพื้นที่ บริเวณรอบตัวบ้านนั้นไม่ค่อยเหมาะกับรถเล็กเขาก็เลยซื้อไปจอด แล้วก็ลูกค้าซื้อคันใหม่เป็นรถกระบะนะคะ คันนี้ก็เลยยังสภาพดี เขาเรียกว่ารถซื้อไปจอดไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ นี่มีมาให้เรียบร้อยนะคะทุกคน คือออปชั่นทุกอย่างเนี่ยมันมันมีมาให้แล้วแม้กระทั่งของแต่งนะคะ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรใส่เพิ่ม แล้วก็เบาะนี่คือสภาพดีพร้อมใช้งานดูสภาพด้านบนสิคะทุกคนนั่นสวยสะอาดสะอ้านนะคะ สีภายในนี่เป็นสีดำนะคะ สีดำ เบาะผ้า นั่งสบายนิ่ม มาดูต่อเรื่อยๆ ปึ๊บ นี่ อันนี้ห้องฝั่งคนขับนะคะ ทุกคนดูพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะ กับรถปี สองพันสิบสี่ นะคะทุกคน คันนี้นะคะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้เน้นความเขาเรียกว่าเกียร์ออโต้เครื่อง หนึ่งจุดสอง ขับขี่ง่ายค่ะทุกคน แล้วก็ประหยัดน้ำมันอย่างที่น้องเบนบอกกันนะคะ แอร์พัดลมเป็นแบบ manual นะคะ ปรับได้ตามระดับที่ต้องการเลยนะคะ และนี่นะคะมีจอมาให้ด้วย เดี๋ยวน้องเบนขออนุญาตเปิดแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ ชึบ ฟังจากเสียงเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างคะ อันดับแรกมาดูในส่วนของเข็มไมล์กันก่อนค่ะทุกคน เข็มไมล์ แปดหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบสี่ ไมล์แท้ไม่มีกลับไม่มีกอนะคะ อย่างที่บอกว่าซื้อรถไปนั้นจอดอย่างเดียวไม่ค่อยได้ใช้งานเนาะ ใช้งานก็น้อยขับไปแค่ที่ทำงานแล้วก็ที่บ้านค่ะ รถปี สิบสี่ วิ่งมาแค่ แปดหมื่น กว่ากิโลค่ะ ทุกคนค่ะ คันนี้ถ้าไม่สวยจริงน้องเบนไม่นำเสนอนะคะ สวยมากๆ มาดูเกียร์ถอยค่ะ นี่ค่ะ มีจอ มีเส้นกะระยะมาให้ ถึงบอกว่าถ้าคุณขับรถไม่ค่อยคล่อง ยังกะตัวรถไม่ค่อยเก่งในส่วนด้านหลังเนี่ย ซื้อไปง่ายแน่นอนค่ะ ออปชั่นมีมาให้ครบเรียบร้อยนะคะ มีกล้องมองหลังพร้อมจอเส้นกะระยะ ไมล์น้อยด้วยนะคะทุกคน รถสวยเดิม มือเดียวออกห้างป้ายแดงไปดูห้องเครื่องกันค่ะ อ่า น็อตฝากระโปรงเดิมค่ะทุกคน น็อตเดิมตัวเดียวก็ไม่เคยขยับนะคะ เป็นรถเดิมๆค่ะทุกคน รถสวยเดิม น็อตไม่ขยับ นี่ต้องคันนี้เลยนะคะทุกคน วิ่งมาน้อย สภาพเกียร์ สภาพช่วงล่างนั้นสมบูรณ์แน่นอนค่ะทุกคน เขาเรียกว่าท้าพิสูจน์ความเดิมกับคันนี้ได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ มาเดี๋ยวน้องเบนสรุปให้ฟังนะคะทุกคน คันนี้เป็นรถ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง J นะคะ หนึ่งจุดสอง J นะ ย้ำนะชื่อรุ่นของเขานะคะ หนึ่งจุดสอง J นะคะ กับรถปี สองพันสิบสี่ สีส้มคันนี้มีอะไรดีนะคะทุกคน หนึ่งเลยนะคะ หนึ่งไม่น้อยมากๆนะคะ รถมือเดียวออกห้างป้ายแดง เจ้าของเดิมดูแลรักษามาดี แล้วก็ที่สำคัญสวยเดิมน็อตไม่เคยขยับ ออปชั่นมีมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดกล้องมองหลังมาให้ ในส่วนของเขาเรียกว่าของแต่งเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆที่เจ้าของเดิมเขาแต่งมา แล้วก็ไปพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ เรียกได้ว่าคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม จ่ายแค่ตังค์อย่างเดียวนะคะทุกคน <laughs> พร้อมเซ็นสัญญาก็เป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะคะ กับราคาค่าตัวที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เริ่มต้นผ่อนสบายๆเลยนะ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะทุกคน หรือคุณผู้ชมอยากได้เงื่อนไขแบบไหนนะคะ ทุกคนอยากได้เงื่อนไขแบบไหน อะไรยังไง ทักมาคุยกันนะคะ เพราะว่าเงื่อนไขของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าด้วยนะคะ คันนี้เน้นความประหยัดน้ำมันนะ ทุกคนเน้นประหยัดน้ำมันนะคะ ทุกคนนี่ใครชอบคันนี้อย่าลืมนะคะ โทรหาน้องเบนนะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าในส่วนของการรีวิวเนี่ยอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมเนาะทักไลน์น้องเบนมา แล้วก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้ หรือว่าสอบถามการเงื่อนไขการออกรถก็ได้นะคะ ว่าอยากได้เงื่อนไขแบบไหนเนาะสำหรับวันนี้น้องเบนต้องขอลาไปแล้วนะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Toyota Yaris สีส้มอีกหนึ่งคันที่ความสวยความสดความเขาเรียกว่า ความเดิมๆยังอยู่ครบถ้วนเลยนะคะ ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้น้องเบนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ